ถัดมาอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องของเงินผู้สูงอายุนะครับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุหลายๆคนก็รออยู่นะครับถ้าจะรอ 3,000 บาทเนี่ยผมว่าเป็นไปได้ยากนะครับเดือนละ 3,000 บาทจริงๆเนี่ยเขามีการไปสำรวจมาแล้วนะครับว่าคนที่อายุ 60 ปีขึ้นไปนะครับถ้าอยากจะได้สวัสดิการของรัฐเนี่ย 3,000 บาทเป็นตัวเลขที่อยู่ได้นะครับแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเราจะเห็นว่าในปัจจุบันนะครับ คลังเก็บภาษีได้น้อยลงคนเกิดน้อยลงแล้วคนรุ่นที่จะไปอยู่ในวัยทำงานเนี่ยก็มีน้อยลงทำให้ภาษีที่เก็บเข้าไปได้มันน้อยตามไปด้วยนะครับในอนาคตเราจะมีผู้สูงอายุกันเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นเงินที่จะช่วยเหลือผู้สูงอายุได้ในช่วงระยะเวลาอันใกล้นี้นะครับหลังจากที่วันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมานะครับทางกระทรวงพม.เนี่ย เขาก็ได้มีการประชุมใหญ่นะครับโดยหัวโต๊ะเนี่ยท่านประธานก็คือรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็คือคุณภูมิธรรมเวชยชัยนะครับก็เป็นประธานแล้วก็ได้ข้อสรุปตัวเลขออกมานะครับว่าตัวเลขที่เหมาะสมที่จะสามารถช่วยเหลือผู้สูงอายุได้เนี่ยนะครับก็คือเดือนละ 1,000 บาทโดยปกติตอนนี้เนี่ยนะครับคนที่อายุ 60 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปนะท่านจะได้รับ 600 บาทนะก็เป็นขั้นบันได 600 700 800 และก็ 1,000 สำหรับคนที่อายุ 90 ปีขึ้นไปนะครับฉะนั้นการที่จะจ่าย 1,000 บาทเท่ากันทั้งประเทศได้ในเดือนหน้าก็คือเดือนมิถุนายน คาดว่าทางกระทรวงพม.จะมีการนำเสนอเข้าที่ประชุมครม.ให้ครม.นั้นอนุมัตินะครับแล้วก็มีเสียงถามตามมาอีกครับแล้วคนพิการได้ด้วยไหมผมคาดว่าก็น่าจะได้ด้วย 1,000 บาทถ้วนหน้าแล้วก็ตามมาด้วยเด็กๆคุณพ่อคุณแม่เด็กๆก็อยากได้เงินเพิ่มแต่เด็กๆเนี่ยเงินเพิ่มเนี่ยค่อนข้างที่จะยากนะครับเด็กๆเนี่ยจะได้ถ้วนหน้าในปัจจุบันนะครับครอบครัวที่ได้รับเงินช่วยเหลือ600 บาทจากกระทรวงพม.ที่เป็นเด็กแรกเกิดจนถึงอายุไม่เกิน 60 ปีส่วนใหญ่จะอยู่ในครอบครัวที่มีรายได้น้อยนะครับแต่ในอนาคตข้างหน้าเขาจะไม่แบ่งแล้วครับคุณจะรวยหรือจนคุณต้องได้สิทธิ์ตัวนี้คือตั้งแต่แรกเกิดจนถึง6 ปี 600 บาทครอบครัวคุณจะรวยหรือจนก็แล้วแต่ไม่ได้ดูตรงนี้แล้วนะครับทุกคนที่เกิดมาจะต้องได้รับสิทธิสวัสดิการตัวนี้นะครับแต่ถ้าหากครอบครัวไหนคุณพ่อคุณแม่มีสิทธิประกันสังคมคุณสามารถไปขอได้กับประกันสังคมอีกด้วยขอประกันสังคมได้800ขอพม.ได้อีก600นะครับอันนี้ก็น่าจะสามารถที่จะช่วยเหลือได้แต่การขึ้นจาก600ไปเป็น 1,000 ของเด็กเนี่ย น่าจะยากนะฮะแต่ของผู้สูงอายุแล้วก็ผู้พิการอันนี้มีสิทธิ์เป็นไปได้ 1,000 เป็นไปได้มากกว่า 3,000 นะครับ 3,000 เราก็ต้องรอดูในอนาคตนะถ้าเราเก็บภาษีได้เพิ่มมากขึ้นนะครับ